แย่แล้วอ่ะมันเลยหยุดไปเลยอ่ะ
เอานั่นไงเอาแล้วอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไงอ่ะ
มันไม่อร่อย
มันอร่อยเหรอลูก
มันอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้แบบอร่อยมากแต่มันอร่อยแบบเอ้ยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอ้ยอร่อยอย่างนี้เลยเหรอ
พอกินได้
คือระดับความอร่อยของหนูมันจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยค่ะ
อันนี้ประมาณ
อันนี้ประมาณสาม
สาม <laughs>
คิดเหมือนกัน
น้อยมาก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็จากคราวที่แล้วที่แคมูลใช้เจ้าเครื่องนี้และประสบการณ์สำเร็จกับการทำขนมปังนะคะวันนี้แคมูลได้กระโดดปุ๊บ up level ขึ้นมานะคะเป็นการทำโชกุปัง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 คืออะไรคะ
จะทำสำเร็จไหมเนี่ย
คืออะไรคะโชกุปัง
โชกุปังเป็นขนมปังนี่แหละแต่เขาบอกว่ามันเป็นแบบ
ของโชกุนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ญี่ปุ่นน่ะ ไม่รู้อ่ะมันมันมันมีชื่อด้วยลืมมันมีมันมีคำแปลลืมละ
คือมันจะนุ่มกว่านี้หรือมันจะแข็งกว่านี้คะ
นุ่ม
นุ่มมันจะนุ่มมันเป็นของญี่ปุ่นแบบว่าที่เวลาเราแหวกมันออกมาแล้วมันจะเป็นเยื่อแบบว่านุ่ม
แต่หนูไม่แต่หนูไม่ชอบเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันนุ่มอย่างเงี้ยค่ะมันจะแบบว่ามันจะแบบว่านุ่มเกินไปมันไม่มีอะไรข้างในมันกลวง
ไม่กลัวเหมือนที่แม่ชอบสั่งมากินปกติโชกุปังนี่เขาทำแบบเป็นเฉยๆใช่ไหมแต่ป๊าบอกว่าอย่างนั้นธรรมดาไปเราจะใส่ไส้ช็อกโกแลตแม่ก็เลยบอกเออใส่ไส้อะไรดีป๊าเลยไปหามาดูมีอะไรบ้างป๊า
เขาเรียกว่าไส้แบบว่า extreme ทุกอย่างที่มีในบ้าน
ซุปเปอร์ช็อกโกแลตใช่ไหม
ได้แก่ choc chip ค่ะ
choc chip ค่ะ choc chip choc chip
ช็อกชิป
โอริโอค่ะ
โอ้โหทำไมมันเย็นเจี๊ยบเป็นน้ำแข็งขนาดนี้คะเนี่ย
อยู่ในน้ำอยู่ในตู้เย็น
แล้วก็นูเทลล่าใส่ไปให้หมด
นูเทลล่า
ไม่พอค่ะ ช็อกโกแลตบาร์ค่ะ
นี่ของแม่ที่แม่ซื้อมากินก็เอามาใส่
ลิตเติ้ลสปอร์ตนะคะ
เอานี้ด้วยไหม
เองหนูขอกินนะคะ
นี่ คือโชกุปังธรรมดายังไม่รู้จะรอดไหมนี่เอาแบบใส่ไส้ด้วย
อืมรอด
และไอ้เครื่องเนี้ยปกติอ่ะเราจะต้องเอาพวก
ไม่น่ารอด
พวกไส้หรือพวกที่จะใส่ใส่ตรงนี้แล้วให้มันไหลลงไป
ซึ่งมันมีนูเทลล่า
ทีนี้ป้าบอกว่าไม่เดี๋ยวเราจะเอามันออกมาแล้วเอามาใส่ไส้แล้วเอาเอากลับลงไปอบ
ไม่ได้ค่ะ
ได้ <laughs> ช่วยทำไมไม่ได้
มันไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ได้ได้ได้
เด็กจิ๋วเดานะมันจะต้องแบบโอ้โหเละเทะ
ได้ได้ทีนี้เราก็ดูจาก
มาละ
YouTube มาปุ๊บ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 จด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 มาเป็นแผนผังนี่แล้วเดี๋ยวจะทำแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างแป้งขนมปัง
แป้งหนม
สี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะชั่งไว้แล้วแป้งเค้กแป้งเค้กคือแบบนี้
สี่ร้อยห้าสิบกรัม แป้งเค้ก
ห้าสิบกรัมหัวนมผงแบบนี้สิบห้ากรัมนี่เป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยมันหัวนมค่ะ สี่ห้ากา
นะคะตาลทรายเจ็ดสิบกรัมนี่ค่ะ
น้ำตาลทรายเจ็ดสิบกรัม
ยีสต์ห้ากรัมอ่ะยีสต์ยังไม่ได้ชั่งเลยพี่โอเกลือเกลือไม่ต้องใส่เพราะเราเนยเราเป็นเนยเค็มเนยหกสิบกรัมวิปครีมหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมวิปครีมไม่มีอีกเอาวิปครีมแบบนี้ได้ป๊าบอกว่าได้มันได้เหรอป๊า
ยี่สิบห้ากรัม มันได้เหมือนกัน
มันได้
ถ้าเกิดว่าอันนี้ละลายมันก็เป็นเหมือนอันนั้นแหละค่ะ
อืม
น้ำหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไข่ทั้งฟองหนึ่งฟองกับไข่เอาแต่ไข่แดงซึ่งแม่ทำแตกไปแล้วหนึ่งฟองนะคะอุปกรณ์มีแค่นี้เองแล้วก็ไส้มันดูสิว่าจะสำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
เดี๋ยวเรานะคะจะแค่เอาวัตถุดิบใส่ไปในหม้อแล้วก็ที่เหลือมันจะทำให้เองแต่เรางงอยู่เพราะว่าตอนที่เขาทำในคลิปมา เขาแบบว่าเขาใช้เครื่องคนละแบบกับเราไง เป็นเครื่องนวดนวดใช่ไหม
อ้าว
แล้วเขาบอกว่าเขาต้องใส่ของแห้งไปก่อน แล้วคนให้เข้ากัน แล้วค่อยใส่ของเหลวต่างๆลงไป แล้วก็นวดสิบห้า
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
เราใส่ไปรวมกันเลยเหรอ
อืม
มันจะได้เหรอป๊า
ไม่เรา advance แคมุน
มาจะผิดสูตรหรือเปล่า
งั้นเราใส่เอาของเหลวก่อนแล้วเอาของแห้งตาม
เอาเลย
ตรงข้ามกับเขา เพราะว่าของแห้งเอาไว้ข้างบน
อืม อืม
งั้นเราใส่แล้วนะ
เดี๋ยว
อ่ะ ต่อไปก็
จริงๆเราควรจะใส่ของเหลวไปทั้งหมดแล้วค่อยใส่ยีสต์
เนยนี่ชั่งแล้วแน่นะ
ช่างแล้ว
เอาตายแล้วเดี๋ยว
รู้สึกว่ายัง
เขาบอกว่าให้ใส่เนยหลังสุดเลยให้มันคนให้เข้ากันก่อน
อ่า
เนาะ
เออเอาไปเถอะแคมุน
อ่าแล้วมันจะเป็นโชกุปังไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะ
โอ๊ย เทแป้งไปเลยนะคะ นี่ขนาดค่อยๆเกลี่ย
มันจะล้นหม้อแล้วแคมุนเอ๋ย
นั่นน่ะสิทำไมมันดูเยอะจังเลยอ่ะ
สูตรเนี้ยมันมันเครื่องมันเยอะกว่าสูตรที่แล้วเยอะมากแคมุน
นั่นน่ะสิ
มาสำหรับก้อนใหญ่หรือเปล่าเหมาะ
ก็ก้อนใหญ่นะปลาแล้วมันเหลืออีกตั้งหลายอย่าง มันจะเต็มหม้อแล้ว
ขนมปังมันต้องฟูขึ้นมาเยอะนะแคมุน
อ่ะ มาใส่หม้อ แล้วเราควรจะตั้งที่โปรแกรมอะไรดีอะ
อ้าว ถาม dekjew ถาม dekjew
นวดละกันนวดนวด
ไม่รู้ค่ะ
นวด นวด โปรแกรมนวด เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวแป้งออกมาใส่ไส้ใช่ไหม
อืม
เริ่มแล้วนะ กลัว หันมาถามคนนู้นคนนี้ โอเค เราอยากจะเอามันขึ้นมาตอนไหนกันแล้วแต่เราเลยแล้วกันเนาะ
อืม
นี้เราต้องเลือกเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะ เพราะมันเยอะ ถูกไหมคะ
ค่ะ
พูดคนเดียวเลยอะ อ่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ โปรแกรมหนึ่ง มันมี basic sweet whole wheat อะไรเงี้ย เต็มไปหมดเลย
โชกุปังอ่ะ
<laughs> มันไม่มีอะโชกุปังอะ basic ไปแล้วกันนะ
อืม
แย่ละ ปกติที่เราทำอะ มันพอมันคนมันก็เริ่มเป็นก้อนแล้วใช่ป่ะ แต่นี่มันไม่ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยอะ ทำไงเนี่ย ช่วยมันเขี่ยไหม ช่วยมันไหม
อืมใช่มาใช่มา
ปาว่าจะเสียไหมอะ ช่วยมันนะ
เฮ้ยมันอาจจะมีขั้นตอนการตบไปแบบว่าเอายีสต์ข้างบนสุดตบไปทีหลังหรือเปล่าคะ
ช่วยไหม เหรอ ไม่แม่นว่าต้องช่วยตอนนี้มันไม่ได้ละ
อ่าค่ะ เขาไม่ได้คนอยู่เลยอ่ะ
เขาคนเนี่ยลูก มันกระดึกกระดึกกระดึกอยู่เนี่ย
นั่นไงเขาเริ่มคนแล้ว
เนี่ยเนี่ยเริ่มคนละอะ เราช่วยเขาด้วยแล้วกันอะ
เริ่มคนรัวขึ้นอยู่ดีๆมันก็บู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 อย่างนี้เลยค่ะ ตอนนั้นนะคะตอนที่มันทำแบบนี้คือทุกอย่างมันคนกันหมดแล้ว
มันคนแล้วใช่
อ้าวแย่แล้ว
ทุกอย่างมันผสมกันหมดแล้ว
จะช่วยมันอีกไหมล่ะ
แต่ที่ทุกอย่างยังไม่ค่อยผสมเลยครับ
ช่วยมันอีกเหรอ
นี่คือมันบอกว่าพอไหมคะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเอออ่ะนี่ไง ให้มันลองทำดูแล้วถ้าเกิดดูแล้วถ้ามันหยุดแล้วก็ให้มันตีต่อ
เออให้โอกาสมันหน่อยแคมุน
กัดมันหน่อยโอเค
นี่นะคะหน้าตาคือแบบดูดีมากเดี๋ยว
เอาหยุด
เฮ้ย
เราก็จะ
หยุดหยุดทำไมอ่ะ
หยุดทำไมอะคะ
เริ่มหมักแล้วมั้งคะ
อ้าวแค่นี้เหรอ
อ้าว เริ่มหมักคือเขาบอกว่าเดี๋ยวเวลาทำอ่ะมันต้องรอทิ้งให้ขนมปังมันจะขึ้นฟูเท่าตัวด้วยอ่ะ
เอารีบทำไส้ก่อนเร็ว
ทำไส้ยังไงคะอ่าไส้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 ก็คือป๊าบอกว่าเราจะใส่นูเทลล่าโอรีโอ
เอาใส่โอริโอก่อน
มาเดี๋ยวหนูหักอันนี้ใส่ให้
เอออันเนี้ยเสียดายเดี๋ยวอันเนี้ยมันเสีย
โอริโอ
อ้าว
ใช่ไหมแล้วแม่ก็เลยกลัวว่าใส่อันนี้ไปอ่ะแล้วอันเนี้ยจะเสียดาย
อ้าว
เราไม่ใส่ดีไหมเออเอาช็อกโกแลตนี่ก็พอไม่ต้องใส่ถั่วหรอกเนาะอ่ะโอเค
ก็ใส่อันนี้แทนสิคะ
โอริโอด้วย
โอริโอเท่าไหร่คะ
หักหักนะ
อ่ะให้น้องพิมจัดการทำไส้เลยแล้วกัน
นูเทลล่ามันเสียค่ะ
ฮะ
เนี่ยไขมันมันแยกตัวข้างล่างมันแข็งโป๊กเลย
ไม่เอาแล้วใส่ไปแล้วแล้วของเราก็เสียหมดเลยสิคะ
ไม่เสียไม่เสียหมายถึงว่ามันกินได้แต่มันสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ ถูกใจป๊าเบาหวานขึ้นปี๊ดเลยปะ
ป้าเช็คอยู่ตอนนี้เบาหวานไม่ขึ้นเลยค่ะ
เช็คยังไงคะ
ก็แม่เอามาเจาะค่ะ
เจาะเมื่อหลายวันแล้วเดี๋ยวต้องเจาะใหม่อ่ะคน
อ่ะคนเลยค่ะ dekjew
คือเหมือนแบบทำให้มันเป็นบอลใช่ไหมคะ เป็นก้อนๆ
ใช่ใช่แป้งเป็นก้อน
ทำให้มันเป็นก้อนป๋าบอก
นี่นะคะฝีมือเด็กจิ๋วเป็นคนคุกเป็นไงคะอึจึงอึจึง
น่ากินอ่ะ
นี่อ่ะอันนี้มันหยุดละ
เขาบอกว่าเหนื่อยมากเพราะนูเทลล่ามันแข็งค่ะ
ป๊า
ฮะ
มันหยุดละเราจะเอามันออกมาใส่ไส้แล้วนะคะแต่ทีเนี้ยแม่ลองจับดูขนมปังมันแข็ง
ได้
ไหนคะขอลองจับได้ไหมคะ
มากเลยอ่ะ เนี่ยน้องพี่มันจิ้มดิวันก่อนอ่ะที
แข็งโป๊เป็นหิน
่ทำครั้งแรกอ่ะมันจะนิ่มนิ่มแบบติดนี่เอาออกมาเลยนะ
อืม
อืม
เอาออกไงดีอ่ะน่าจะต้องเอาออกมาทั้งอันอ่ะ อุ้ย อุ้ยไอ้นี่หลุดออกมาด้วยอ่ะ
แกรู้
แกนมัน อ่ะจะใส่ไงดีป๊า
เคมูจัดการเลยค่ะ
แหวกเหรอแผ่มันใช่ไหม
อืม แพ้แพ้
อืมแล้วเราไม่ต้องนวลแป้งด้วยนี่มันโอ้ยมันไม่ติดเพราะว่าปกติเขาบอกว่ามันต้องนวลนวลแป้งเพื่อไม่ให้มันติดถาดติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี้มันไม่ติดค่ะก้อนเดียวเลยนะคะ
จริงเหรอป๊าโอ้โห
อืม
นี่แค่นี้มันก็ล้นไอ้หม้อนี้ <laughs> พับนะ
อือหือหนูว่า
อืม
ไส้มันเยอะไปอ่ะมัน
นะล้นหม้อแน่เลย
ไม่เยอะไม่เยอะไม่
ล้น ไม่มันล้นหม้อแล้วมันจะอบไม่ได้
ไม่ร้อนไม่ร้อนได้ได้
อ๋อมันจะอบได้เหรอ เนี่ยมันขาด
อย่าให้ใช้ขาดกระมุดขาดแล้วขาดแล้วเบาๆเบาๆหน่อย
นี่นะคะแล้วค่ะ
มันเยอะไปอ่ะ
โอ้
ใส่ไปเลยนะใส่ไปแบบด้วยความมั่วๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องมีแนวอะไรหรอกค่ะ
เออแบบนี้แหละถูกต้องครับ
เราต้องทำใจไว้เลยเราจะต้องสละเครื่องนี้ทิ้งไปเพราะว่า
ไม่ขนาดนั้นหรอก
จริง
เครื่องไม่พังหรอกค่ะแต่ว่าขนมปังแค่ไม่ออกมาเป็นโชกุปังแค่นั้นเองค่ะ
อ่ะ อ้าวตายแล้วทำไงดีอ่ะพอกี้พอกดปั๊บมันก็กระพริบกระพริบกระพริบอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
กดแช่ไหมเอาใครมือบอกสามวิอะไรไม่อยากให้เราตัว
กดสามวิคือ reset ไปเลย
อ้าว
ทำไงดีอ่ะ แย่แล้วอ่ะมันเลยหยุดไปเลยอ่ะ
เอานั่นไงเอาแล้วอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไงอ่ะ
กดแรงๆมาปึ๊บ
รวมใจกันก่อนเออ
อุ้ยมันเลย reset ไปเลยเห็นไหมพิม เออ
เปลี่ยนโปรแกรมเปลี่ยนโปรแกรมเป็นอบอย่างเดียว
เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
เป็นโปรแกรมหมัก
ฮะ
หมักอบอย่างเดียว
เออหมัก อ๋อแค่มึงก็หลอกมันสิเอาขนมปังออกมาก่อนแล้วให้มันทำตีเปล่าไป นะเข้าใจไหม
โอเคโอเคเข้าใจ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะเหมือนที่หนูบอกเลยค่ะฟ้า
ให้มันทำเปล่าๆไปห้านาที
ต้องเอาเอาขนมปังจากนี้มั้ง
ไม่ต้องเอายกอันนี้แหละมันกระดึกกระดึกในนี้แหละได้ไหม
เหรอ ได้
นี่ไงนี่ไงเออหลอกมัน
ฮะ
ลองมันให้มันทำเปล่าไปห้านาที
ใจร้ายมากเลยให้มันตีเครื่อง
เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเอานี่ก็กล้วย มั่วซั่ว
ใจร้าย
เอานะ
มากอ่ะ อ่ะมันหยุดแล้วนะคะเท่ากับเมื่อกี้ที่เราตอนเอาเราเอามันออกมาเราจะใส่มันกลับเข้าไปนะ
แล้วถ้าใส่กับเข้าไปแล้วมันตีไส้เราแตกเลยนะคะ
เข้าไหมอ่ะ ก็น่าจะอย่างนั้นแหละลูก
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะท่านผู้ชมตอนแรกใช่ไหมคะเราจะทำขนมปังใช่ไหมคะและมีไส้ช็อกโกแลตแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
มัน
มันเป็นขนมปังช็อกโกแลตที่ไม่มีไส้แล้วค่ะ
คือแบบว่าเราทิ้งมันเอาไว้แป๊บหนึ่งจากเมื่อกี้ที่ใส่ลงไปประมาณสี่สิบนาทีได้นะสี่สิบห้าเอ้ยสี่สิบครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีจำไม่ได้ละแล้วพอมาเปิดดูมันกลายสภาพเป็นนี้
ไส้มันแตกออกมาเลย
อ้าวแล้วมันตีต่อด้วยเหรอ
แล้วอะ โอ้
นึกว่ามันหมักไปแล้ว
นั่นน่ะสินึกว่ามันหมักไปแล้ว
หรือแบบถ้าเกิดว่ามันเจอของเหลวเหลืออยู่เหมือนเหมือนแบบว่ามีมีแบบสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อมีเซ็นเซอร์ตรวจจับของเหลวเหรอ
ว่ามันเจอของเหลวอย่างเงี้ยมันจะตีไปหรือเปล่าคะ
ไม่รู้อะ
อ๋ออาจจะตีที่อันนี้หรือเปล่าคะเพราะมันปล่อยไอ้นี่ลงมาแล้วมันจะต้องมาตีให้ไอ้ตัว
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
ไอ้นี่มัน
ใช่
ใช่นี่มันอ้าด้วยอ่ะมันอ้า
ท็อปปิ้งเข้าค่ะ ใช่มันปล่อยลงมาไงคะอ๋อมีหน้าเรามันถึงตีเพิ่ม
อ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องเอาจังหวะที่มัน
มันปล่อย
หลังจากใส่ไส้แล้ว
เออ
ใช่ กำลังทำการนวด
รอดูนะคะ ว่าจะอร่อยไหมโชกุปังสูตรมั่วมั่ว สามชั่วโมงผ่านไปเราแม่กลัวเครื่องพังมากเลยป้าดูดิมันดัน <laughs> บวมเป่งขนาดนี้เลยอะติดฝาเครื่องเลยอะนี่ถ้ามันขึ้นมาได้อีกมันคงขึ้นมาอีกอะค่ะ
อ่ะเปิดแล้วไหม
เดี๋ยวมันต้องลองตีตีก่อนเนี่ยเหลืออีกหนึ่งนาทีเห็นไหม ตีละ
เอ อ
ตีละเปิดเลยนะโอ้โหมันติดกับไอ้กระจกนี่เลยอะ
บึ้ม
อ๋อแล้วมันโดนไอ้นี่กดด้วยจนบุ๋มเลย
เฮ้ยโอเคนี่แฮมอน
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะเอาขึ้นไปยังไงเนี่ย
แต่กลิ่นน่ากินมากนะหอมช็อกโกแลต
เออหอมหอม
เดี๋ยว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  มันร้อนมากอ่ะแม่จำได้เขาที่แล้วมันร้อน
เฮ้ยมันโหมันปูดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
อุ้ยเดี๋ยวนะขออัน เฮ้ยเนื้อมันแบบนุ่มดึงมากอ่ะ
เฮ้ยนุ่มมากแม่ไม่ร้อนแม่สามารถใช้มือจับได้เลยไม่ร้อน
อะไร
ไม่ออกออกออกโอ้โห
โอ้
ร้อน
ไม่ร้อน
ร้อนพิมพ์ โอ้ย
โอ้ยก้อนใหญ่มากครับ
ว้าย
ฮะ
ไม่ work ป้าดูดิแม่เอียงแล้วมันเทเอียงมาอย่างนี้เลยอะ
เอานุ่มมากไงแคมูล
มันไหลเลย
เฮ้ยมันเหนียวมันเป็นใหญ่ๆๆๆๆๆอย่างนี้เลยค่ะ
นุ่มมากมันนุ่มมาก ไม่มันนุ่มมากไงแคมูล
ใช่เหรอ ไหลออกมา
เฮ้ยนุ่มมาก
เฮ้ยนุ่มจนแบบโอ้โห
ดูดิ
นุ่มมากไงแคมูล
นุ่มจนแบบโอ๊ยฟ้าประสบความสำเร็จเป็นขนมปังที่นุ่มที่สุดในโลก
เย้
มันไม่สุกมันไม่สุก
ฮะ
มันไม่สุกมันถึงได้เหลวเปลวอย่างเงี้ย
สุกเหรอ
มันไม่สุก
ไม่เอาอันนี้ขึ้นก่อนแคมูล
อ่ะเอาออกมาให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวอาเขี่ยอีป้อม
แคมูลอะไรเนี่ย
เร็วร้อนร้อน
แคมูลอะไรเนี่ยไปไปตัดขนมปังเนี่ย
ร้อน อ่ะอีป้อมเขี่ยเอาไอ้นี่ออกกัน ไอ้นี่ออกกัน
เฮ้ยมันนุ่มมากมันมันสุก
เอาแล้วมันมันติดอะไร
ก็แค่มันเอานี้ไปงัดมันนะเห็นป่ะ
โชกุปัง นี่วาดฝันไว้เลยนะว่าเดี๋ยวให้น้องพิมมายืนถ่ายรูปแล้วดึงเหนียวบรื้ออย่างนี้อย่าเพิ่งสิ
นี่ไงนะโชกุปัง ขอกินนะคะ
มันร้อนอ่ะ
อ่า
มันร้อนเลย
เป็นไง
แล้วไอ้ที่เธอใส่ใส่ไปอ่ะเครื่องส่วนประกอบทั้งหลายมันอยู่ไหนอ่ะ
ก็ปนอยู่ในนี้แป้งเนี่ย
แบบ
โอริโอด้วยเหรอ
มันทำไมอ่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยเลย
มันทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อยอ่ะ
เออเนี่ยมันแย่ๆเหมือนมันดิบอะแคมูล
มันดิบไงไม่ใช่เหมือนมันดิบมันคือดิบเนี่ยดิบยังเหลวเปลวอยู่เลยเนี่ยว้า
โอเคมันมันก็ไม่เป็นก้อนแล้วสิคะ
เอาแล้วก้อนเนี้ยไม่เอาหรอ
เดี๋ยวสิอันนี้ไม่เอาแล้วมั้งอันนี้มันคืออันเนี้ยมันกรอบไปแล้วแต่ไอ้พวกนี้มันยังดิบอยู่ไง มันจะทำยังไงอ่ะมันไม่ได้ไง
มันไม่อร่อย
มันอร่อยเหรอลูก
มันอร่อยแต่ว่ามันไม่ได้แบบอร่อยมากแต่มันอร่อยแบบเอ้ยอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอ้ยอร่อยอย่างนี้เลยเหรอ
พอกินได้
คือระดับความอร่อยของหนูมันจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยค่ะ
อันนี้ประมาณ
อันนี้ประมาณสาม
สาม
คิดเหมือนกัน
น้อยมาก ปกติโชกุปังอ่ะเวลาเขาหยิบแล้วเขาก็แหวกปื๊ดเออใยขนมปังมันจะแบบสวยงามดูนุ่มยืดเหนียวใช่ไหม
มันจะยืดเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆ ใช่ ค่ะ
<laughs> ดูที่รวมมาเป็นไง
ตรงไหนดีปะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
นะนี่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 
เฮ้ยไม่เลวร้ายเลย
เอาโถยทำไมไม่ยืดล่ะ
เหมือนที่ร้านเลย
โอ้ร้อน <laughs> ไม่เห็นจะยืดเลย
ทำไมแกมันไม่อยู่จากก้อนนี้เลยล่ะคะ
มันมันไม่ไม่แน่ใจลูกแต่ว่ารสชาติขนมปังได้นะแม่ว่า
ใช่ยิ่งกินยิ่งอร่อยเขาบอก
รสชาติขนมปังได้นะ
อร่อย เฮ้ย
มันออกมาเลย <laughs> ตรงนี้เป็นนูเทลล่าเลยป๊าไม่คือเนื่องด้วยอ่ะมันใหญ่ไปแม่ว่าพอมันใหญ่อ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นอยู่ข้างบนใช่ไหมมันโดน
หอมมาก ทำความร้อนได้ไหมเพราะว่าแถว
อ๋อ
ดันขึ้นมามันไม่ได้อยู่ตรงหม้อไงมันโดนดันขึ้นมาเหนือเหนือไอ้ตรงเนื้อโลหะไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยไม่สุกใช่ป่ะ
อืมอืมเป็นไปได้
อืมอ่ะก็ไอ้ส่วนเนี้ยที่มันดูไม่สุกตรงหัวมันเนี่ยยังไม่รู้จะทำไงกับมันก็ถือว่าเฟลไปแต่แม่กะว่าเดี๋ยวแม่จะไปใส่หม้ออบลมร้อนก็ไม่รู้จะพังหรือเปล่าแต่ส่วนเนี้ยก็ถือว่าสำเร็จไปละกันถึงแม้มันจะหน้าตาทุเรศนะแต่มันกินแล้วรสชาติดีมากรสชาติโอเคเลยเพียงแต่ว่าผิวสัมผัสมันมันอาจจะแย่แต่รสชาติดีค่ะอ่ะเรากันไปก่อนกับโชกุปังปัง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห หนูกินใหญ่ อืม
ปังปังปัง
ปังปังปัง
โชกุพัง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 
ปัง
เปลี่ยนชื่อเป็นโชกุพัง
พังพังพัง